สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวดอนพิมายกันนะคะ อยู่ที่บ้านนาทรายค่ะ
อ่าบ้านนาทรายตำบลอะไรคะ
ตำบลพะลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อำเภอนะ อ๋ออันนี้เป็นหินสวยๆลานหินพระลานหินสวยๆจะมีแต่ช่วงน้ำลดใช่ไหมลูก
ค่ะ
ช่วงเดือนอะไรคะถึงจะมี
เดือน
ถึงจะเห็นดอนพิมายนี่
เดือนเมษากับเดือน
หิน
กุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภา กุมภามีนาเมษาเนาะถ้าช่วงพฤษภานี่ก็
น้ำขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
น้ำขึ้นแล้วเออ ดูค่ะชาวบ้านกำลังหาปลากันนะคะได้ปลาบ่ บ่ได้ ห้อยปลาไปใส่เบิร์ดสัน
นายนายเวียงแหให้คุณหมอในหันเว้ยจังหวะกัน
<laughs>
เวียงทำอันนี้
อู้พระลานหินหินสวยมากเลยนี่
เมื่อยแล้วเว้ย
เออ
ปลามองก็ได้เราหาหกโลนี่ละมอง
บ่ ช่วงนี้ปลาขึ้นบ่แม่นบ่
ว้ายเขาก็ไปขายเลย
ช่วงนี้ปลาขึ้นบ่แม่นบ่ เออ เขาได้เทื่อละจักโล โอ้เทื่อละสามสิบสี่สิบโล โอ้ ดูแม่น้ำโขงสวยๆนะคะ มาดูปลากันนะคะ
คนตังลังมาลายขวดมาลายด่างขวดเศร้า
โอ้
ป้าอันเนี้ย
ปลาหน่อยปลาหน่อย
เด็กปลาหน่อยบ่
ไปยะ ไปยะ
ปลามากมาก
ตึกแหบ่หรือหยังนี่
ตึกแหตึกแห
ตึกแห
นี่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 
โอ้ เด็กปลาเยอะแยะเลยค่ะปลายังก่อ
ปลามากมากปลามาก
บ่โอ
เขาจะเอิ้นปลามากมาก
้ ปลาบักมั่ง
แมน
อันนี้อันนี้ตึกแหเอา
แมนตึกแหตึกแห
โอ้ดูดู
ไม่
ได้เทื่อละจักโลละเอาไปขายหรือไปกินนี่
โอ้ย ไปกินไปกินบ่ได้ขายดอก
ไปกินเนาะเอออันนี้ได้อยู่บ่นี่
อ่ะ
ดูปลากันนะคะ
ไอ้จะคือบ่เอาลูกนะเอาไว้
ก็บ่ลงน้
ฮะนี่ก็ได้คือกันบ่
อ๋อได้ยกบลาย
ฮะได้บ่หลาย
ปลาบักมากเอาเพยังกินปลาแนวนี่
อ้าว ปลาบักมั่ง
ไปกินเอาไปยังล่ะ
โอ้ตึกเอา
ตึกเอา
มันมันขึ้นช่วงนี้บ่ปลา
แม่น ปลานะ
โอ้
เฮ็ดสมก็ได้
นี่
หาปลามาก
ปลา
ธรรมดามันโยกน้ำได้สอง
ปลาแม่น้ำโขงนะคะ
ไปพ่อยกให้เบิ่งแน่
มันมันขึ้นแต่ช่วงเดือนนี่บ่
ปลาหยังนี่
แม่น
ช่วงอื่นบ่บ่ขึ้น
ปลาบักมาก
บ่ขึ้นช่วง
ตัวใหญ่สุดมันจำใดเนี่ย
ห่วย
นี่แหละ
ตีนิ้วก็โดย
บ่เอาไปปิ้งเนาะไปปิ้งหรือเขาไปเฮ็ดหยังนี่แน่
นี่แหละ แมน ปิ้งเฮ็ดได้เบิดคู่แนวก้อยก็ได้
เอออู้ บ่โอ้ปลาบางมั่ง
เอ้ย เฮ็ดปลาก็ได้
บ่ได้ตัวใหญ่บ่
บ่บ่
ใส่
ได้แต่ปานซ้ำนี่
โอ
เครื่องสูบ้น้ำพระเจ้า
ได้แต่ซ้ำนี่
แม่น
โอ้
อันนี้อยู่บ้าน
ใส่เหืออยู่ใส่ล่ะจอไปใส่
เตียนนั่นนี่
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้
เอาเนี่ยพระอาจารย์ใส่พระไผของไผนี่พ่อนี่
อ๋อคริสเตียน
ห่มไผนี่
อุ้ยต้นซ่อน
นี่แหละ
ปลานะคะ
พระธุดงค์
ปลาบักมาง ปลา
ปลาแสลมนะเว้ยยังบ่ได้
ปลายังเกาะ
ปลาบางมางปลาปาก
ข้ามไปมีอะไร
ปลา
หนวดมัน
ลูกข้ามไปมันมีอะไรคะ
โอ้ ดูดูค่ะปลาแม่น้ำโขงนะคะ
มีหาดไปพาพาพาพี่ไปไปดูหน่อยลูก เดี๋ยวเอารองเท้าก่อนเอารองเท้าก่อน
สวย
หนูไม่ร้อนนะ
โอ้ยเด้อบ่ลงพุ่น
อย่าเด้อใส่รองเท้าเด้อ
โอ้
พูดดอน
ลงไปหุ่นเด้อแล้วสิแล้วสิย้อนเรือลงไปลัดทั้งหุ่น
โอ้ยจะลงได้
ลง